มากอู้ประทัดแน่นๆอีกแล้วครับผมโอ้โหกำไรมาสามพันแล้วทุกคน เอาอะไรเยอะกำไรสามพันแล้วเอามา โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วา วีสามอีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นะทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา วี สามด้วยกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะทุกคน อีกหนึ่งอย่างครับทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนกลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่ม Lucky Time กับพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเฮียไปแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีเกมไหนแตกไม่ปังเกมไหนพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนมาเดี๋ยวเฮียเอากลุ่ม Lucky Time เฮียให้ดูนะครับสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะอ่ะนี่คือกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับอันนี้คือสดๆร้อนๆเลยที่เฮียเพิ่งแจ้งเข้าไปนะหลังจากก่อนที่จะมาปั่นคลิปนี้ต่อนะก็จะเป็นสาวถ้ำที่แจ้งไปนะครับ ก็นี่เลย Fortune กานิชา Fortune นะ แล้วก็เป็นเกมวัวเกมแปะนะเกมแปะก็แจ้งไปแล้วในช่วงเวลาที่ อ่าประมาณห้าโมง ไม่ใช่ห้าโมงดิทุก อ๋อนี่ของเมื่อวานนะนี่ของเมื่อวานเอ้ยหรือของวันนี้น่าของวันนี้เลยนะ ห้าโมงตรงนะก็มาปั่นอีกทีตอนห้าโมงสี่สิบห้านะครับก็จะมาทำทุนน้อยให้ดูนะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มก็แจ้งก็คุยกันไว้ในกลุ่มนะก็คุยกัน ตามภาษานี่แหละนะครับก็จะแจ้งกันตลอดเวลานะทุกคนโอเคจะมีประมาณนี้สำหรับกลุ่ม Lucky Time เฮีย มาอยู่กับแปะเลื่อนตัวละครกลับมาโอเค วันนี้มาจัดทุนน้อยกับแปะกับทุน หนึ่งพัน บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีภาวะ วี สาม วันนี้มาจัดสี่ร้อย bet สี่ร้อยกับทุน หนึ่งพัน มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ตามสูตรเดิมเฮียขอเปิดประเดิมไปที่อ่า วงล้อประจำตัวเฮียนะครับวงล้อประจำตัวเฮียนะสิบสองคูณสิบสี่นะทุกคนนะ เวลานี้แปะน่าจะให้เล่นอยู่แหละนะ เวลาช่วงเวลานี้เฮียชอบมากที่สุดนะครับช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเป็นต้นไปนะทุกคนน่วงๆว่ะน่วงๆว่ะ อีกทีนึงอย่าไปกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าเฮียมองไม่เห็นเพราะว่าเฮียหลับตา <laughs> ไป let's go ไม้แรกแปะให้เล่นนะมา ป๊าบป๊าบป๊าป๊าบอืมแต่ดอกแรกยังไม่จ่ายนะครับดอกสองจ่ายเคกับชิงฉับมาสวยๆอึ๊บโอเคคิวไม่มานะน่าเสียดาย ช่วงนี้แปะนอนยากนะครับมีทุกคนมาบ่นให้เฮียฟังอยู่นะเฮียก็ อ่าเฮียก็คิดอย่างนั้นแหละว่าแปะมันนอนยากมากนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นมันนอนมาเท่าไหร่นะ หลังๆมานี่นะทุกคนนะ โอ้ย ทำไมว่าวอย่างนี้แหละทุนน้อยเฮีย โอ้ไม่ตกดำแต่ไม่ให้เล่นหรือเปล่าวะอุ้ยประทัดเต็มระบบมาดอกนี้สวยๆเลยทุกคนอุ้ยเอไหลชิงจับเต็มแผงชิงจับเต็มแผง scatter แตกในหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิงจับเต็มแผงวู้ฮู้ scatter แตกในหรือเปล่า เจแถวสองรอยโอ้ scatter แตกในไปด้วยครับโอ้ ไม้แรกไม้เดียวจอดเลยหรือเปล่าสำหรับแปะ scatter แตกในมาด้วยโอ้โอ้ว้าววู้ วู้วู้มาแล้วครับจัดมาแน่นๆหนักๆที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแตกในมาอีกหนึ่งทีโอ้โหเหลือจะเชื่อ ยังไงแปะแตกในมาจ่ายหรือเปล่าแตะมาจ่ายหรือว่าโอ้โหวายดอกนี้อีกหนึ่งที อู้ยังไงได้เล่นไหมเอ้ยได้เล่นแค่เคไม่สวยเท่าไหร่ครับทุกคนอือ เอาเรื่องเอาเรื่องแปะนอนอีกทีนึงนี่คือครบสูตรนะเฮียบอกเลยวายดอกนี้ซองแดงจัดมายังไงยังไงมาดิไม้เดียวเลิกได้นะกำไรมันหนึ่งเท่าตัวเลยทุกคน เฮ้ย เออเอ ซองแดงซองแดงมาเออไหลคิวไปต่อยังไงสิ ฟินจัดอย่าบอกว่าฟินจัดจัดมาก้อนโตอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไม้เดียวไม้เดียวเลิกเลยหรือเปล่า ไม้เดียวเลิกเลยหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหจ่ายตั้งแต่ประทัดละ เจทองแดงเคไหลมาไหมอืมเค เคเลยไปหน่อยนะเคเลยเลยเลยพวกไปหน่อย โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องทุกคนอืม มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้สิวะ จัดมารวมรวม <laughs> เกินละวนรวมพันเก้าทุกคนโอ้โหกำไรมาพันห้านะครับออกได้เลยนะ กำไรพันห้านี่คือออกได้เลยแต่จ่ายหนักอย่างนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่นต่อเฮียขอ แนะนำนะครับกด rebet ให้มีรายจ่ายก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อใหม่นะ เพราะว่ามันแจกหนักอยู่นะเมื่อกี้นะอ่ะเอาเป็นว่ากำไรเราพันหนึ่งแล้วไม้นี้ถือว่าเฮียเล่น เพื่อทดลองดูนะถ้ามันให้ไปต่อมันแจกดีเราไปต่อนะครับถ้ามันไม่จ่ายหรือว่ามันตกดำเราไม่ไปต่อนะทุกคนนะ เอาแค่นี้ง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปแบบตะบี้ตะบันเล่นนะครับก็คือกำไรพันหนึ่งหนึ่งเท่าตัวนะทุกคนหนึ่งเท่าตัวจากที่เราเอาเข้ามาถือว่า สุดยอดแล้วนะเมื่อกี้นะแตกในด้วยดอกนั้นแต่แตกในมันน่าจะจ่ายเยอะกว่านี้แต่ว่าสำหรับ เกมแปะนะทุกคนอย่างที่รู้ๆกันนะว่าเฮียก็ไม่ค่อยแบบ ไว้ใจเท่าไหร่สำหรับการแตกในสำหรับแปะนะครับมันชอบเข้ามาว่าวนะมาสิบสองคูณสิบสี่เนี่ยเล่นไม้แบบพื้นฐานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่จำเป็นต้องโอ้ประทัดอีกแล้วโอ้วันนี้ประทัดจ่ายดีมากโอ้ ประทัดแน่นๆอีกแล้วครับผมโอ้โหกำไรมาสามพันแล้วทุกคน เอาอะไรเยอะกำไรสามพันแล้วเอามาดิเอาเรื่องจัดทุนน้อยก็ปั่นได้เหมือนกันนะครับทุนพันถามว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยนะแต่ก็ พอประมาณนี้มองว่าพอประมาณนะครับจัดมารางวัลก็โตระดับซูเปอร์ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทเอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ K มาต่อ เค เจ ยังไงต่อ อืมสิบ โอ้โหแค่นี้ก็ฟินแล้วครับเฮียบอกเลยแค่นี้ก็ฟินแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหเอาเรื่องจัดจัด อืมเอาให้กำไรไปให้ถึงห้าพันไปให้ถึงห้าพันไปเจไหลมาต่อสวยๆปลาบู่แถวแรกชิงฉับโอ้โห ปลาทัดอีกโอ้โหปลามาไหมโอคิวรอปลาอยู่ปลาบู่แน่นๆไปตัวเพลง ไม่มาแต่ก็ฟินไม่มาแต่ก็ฟินวู้ วู้แล้วต้องเหลืออีกตั้งแปดหมุนนะครับทุกคนนะเออ กำไรเรามา สี่พัน แล้วนะตอนนี้นะเออ จัดมารางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเอาเรื่องเอาเรื่องเยด้วยเจเต็มระบบปาทัดไหลมาไหมเพื่อนอุ้ย วู้ <laughs> โอ้ฟินจัดเลยทุกคนโอ้มีตังกินหนมแล้วว่ะ มีตังกินหนมแล้วว่ะจัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ห้าร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้จ่ายมากี่เท่าจากเดิมพันวะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องจัดเคประทัดไหลลงมาไหมเพื่อนอืมนึกว่าจะจ่ายประทัดอีกโอ้ยิ้มหุบ ยิ้มไม่หุบเลยนะเฮียตอนเนี้ย <laughs> ยิ้มไม่หุบเลยนะทุกคนนะเอาเรื่องจัดเลยว่ะ โอ้โหเจอีกโอ้โหวายดอกนี้ปาทัดเน้นๆปาทัดเน้นๆโอ้โห โอ้โห กำไรห้าพันเน้นๆว่ะทุกคนทุนน้อยก็ปั่นได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าปั่นไม่ได้นะจัดมาเมกะอีกสามร้อยห้าสิบสองบาทเออถ้าเกิดใครชอบทุนน้อยอยากให้เฮียมาปั่นทุนน้อยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเฮียจัดให้บ่อยๆนะสำหรับทุนน้อยเฮียบอกแล้วว่าทุนน้อยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าทุนเยอะนะดูอย่างเฮียเอาเข้ามาเท่าไหร่หนึ่งพัน หมุนเบ็ดสี่ร้อยทุกคนกำไร กำไรมาเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งพันห้าพันห้าพันเอ็ดอะกำไรนะทุกคนนะเออ เออทุนน้อยก็ปั่นได้นะครับแปะเวลานี้มันของจริงจัดๆเลยเฮียบอกว่าอะไรก็ฉุดแปะไม่อยู่แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนไม่มีอะไรฉุดรั้งไอ้แปะได้แล้วครับวินาทีนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามมาด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ ไหวรุ่น